เที่ยงคืน
โอ้เที่ยงคืน10 นาที สวัสดีครับ ก็เรามาพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดที่สภ.เมืองนครปฐมนะครับตอนนี้เรานั่งอยู่ที่หน้าสภ.อยู่ สืบเนื่องจากขบวนการในการตรวจสอบตอนนี้ผู้ต้องสงสัย ยังอยู่ในห้อง ปราบปรามอยู่นะครับเบื้องต้นมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว แต่โรงพยาบาลที่ส่งเนี่ย ทีมงานเราได้ติดตามไปที่โรงพยาบาล เป็นการตรวจเบื้องต้นเหมือนกันนะครับไม่ใช่การตรวจคัดแยกสารเป็นการตรวจเบื้องต้นเหมือนกันแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็เอาผลนั่นแหละนะครับมาดำเนินการต่อที่โรงพัก ตอนนี้คนที่กลับมาจากโรงพยาบาลได้ถูกนำตัวเข้าไปที่ห้องปราบปรามแล้ว เราจะมารอดูว่า ตำรวจจะปฏิบัติตามหน้าที่ตามขั้นตอนในการตรวจสารเสพติดเบื้องต้นหรือไม่นะครับส่วนรายละเอียดวิธีการและขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวจะให้เมา อธิบายให้ฟัง ว่าการตรวจฉี่เบื้องต้น เจ้าหน้าที่จะต้องทำยังไงบ้าง วิธีการปฏิบัติจะต้องเป็นยังไงบ้าง บอกเป็นวิทยาทานบอกเป็นความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วๆไปนะครับแม่เหมาเชิญอธิบายนะครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับตามที่พวกเรารู้ว่า หลักการง่ายๆของการตรวจ ถ้าใครฟังไลฟ์สดของอาจารย์เกรียงไกรนะครับ มันจะมีอยู่3ด่าน แบบใหม่นะครับ3จุด จุดตรวจแล้วกัน
ครับ
1กวดขันวินัยจราจร2เป่าแอลกอฮอล์
ครับ
3ตรวจหา ยาเสพติด จะไม่มีคำว่า ตรวจฉี่นะครับไม่มีคำว่าตรวจฉี่
ตรวจหาสารเสพติดกับตรวจฉี่ดิมันคนละอ่านกันใช่ไหมคนละอย่างกันนะ
ครับ ตรวจหายาเสพติดก็คือหาพวกยาเสพติดแต่ถ้าตรวจฉี่นี้มันคนละอย่างครับ
ใช่ ครับ มันไม่มีในระเบียบ
ไม่มีในอันไหนนี้ไม่มีครับ
ไม่มีในระเบียบ ครับในระเบียบการตั้งจุดตรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่าสุดนะครับและนี่คือระเบียบล่าสุดนะเขาไม่ได้ระบุไว้เลยว่าจุดตรวจฉี่หรือจุดตรวจสารเสพติดไม่มีนะครับมีเฉพาะว่าจุดตรวจยาเสพติดเพราะฉะนั้นยาเสพติดมันจะอยู่ในกระเป๋าอยู่ในรถอยู่ในซอกหรือว่าอยู่ในยานพาหนะอันนี้คือตรวจค้นได้นะครับแต่เจ้าหน้าที่ทุกวันนี้
ครับ ครับ ครับ
ใช้ความที่ไม่รู้ของประชาชน อ้างว่าเป็นจุดตรวจยาเสพติดแต่ไม่เคยตรวจจะตรวจฉี่อย่างเดียวต่อครับพ่อเหมาในการขั้นตอนในการตรวจ
ขั้นตอนในการตรวจลำดับแรกที่เรารู้ครับเบสิกพื้นฐานนะเรารู้นะประชาชนรู้นะแต่ผมไม่ทราบว่าทำไมตำรวจ บางท้องที่ไม่ทราบ1ต้องมีบัตรป .2 ถ้าค้นหายาเสพติดนี่ก็ต้องมีบัตรป
ครับ
.1
อือฮึ
แล้วการที่จะไป มีบัตรป.2 แล้วจะไปตรวจเขาเนี่ย มันไม่ได้ครับต้องมีเหตุอันควรเชื่อ
ใช่
สงสัยไม่ได้นะครับต้องมีเหตุอันควรเชื่อว่าบุคคลนี้นะ
เสพยาเสพติดมา
มี สารเสพติดในร่างกายแน่นอน
หรือยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมา
ครับ
นะครับ
ถ้าในตรวจในของเกี่ยวกับพวกพรบรถยนต์อย่างนี้ก็ต้องมี แบบบันทึกกวส29หรือเปล่านะครับผมกยศหรือกวสเนี่ย 29วยส29ครับ
วยส 29
29ลงแต่ถ้าเป็นแบบจราจรของเราก็ตรวจแบบต่อ1ต่อ2เหมือนเดิมครับ ซึ่งมันก็เป็นหลักพื้นฐานง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ใช่จะตรวจได้ทุกคันนะครับ ตรวจเฉพาะ
รถบางประเภท
รถ บางประเภทครับตรวจบางประเภทงั้นนะครับรถยนต์ส่วนบุคคลนี้ตรวจไม่ได้เลยครับ เว้นแต่ว่าคุณมีบัตรป.1แล้วคุณ มีเหตุอันควรเชื่อหรือว่าสายคุณรายงานมาว่านี่คือ รถที่ขนยาเสพติดหรือมียาเสพติดมา คุณถึงจะทำได้ เคสนี้ ง่ายๆครับที่สภ.โนนเมืองอำเภอโนนสังครับจะไปเรียกตรวจข้างทางอย่างนั้นไม่ได้ แต่ทำไมเคสนี้เราถึงไม่ดัน ซึ่งมันเป็นเคสแรกของว่าที่สมาคมนักรบด่านเถื่อนเราเลยที่โนนเมืองนะครับสภ.โนนเมืองที่อำเภอโนนสังเพราะว่า ผู้ปกครองเขาต้องการแค่ให้ตำรวจไปขอโทษเราก็ถอยมา ซึ่งการตรวจหายาเสพติดสารเสพติดอะไรนี่ถามว่าอำนาจ มีไหม มีครับถ้ามีบัตรครับ ถ้ามีบัตรมีอะไรเนี่ยทำได้เลย แล้วอีกอย่างที่พวกเราทำแบบนี้เราไม่ใช่ว่าเราเข้าข้างพวก เสพยาเสพติดนะครับ พวกเราไม่ได้เข้าข้างเขานะ แต่ว่าเรา อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำให้ถูกต้อง
ใช่ ผิดว่ากันไปตามผิด
ครับ
ขั้นตอนมีให้ปฏิบัติต้องปฏิบัติ ระเบียบในการตรวจ ขั้นตอนในการตั้งจุดตรวจ ต้องปฏิบัติตาม วันนี้ที่เราเจอเมาเห็นอะไรถูกต้องบ้าง
ไม่มีครับ เอาง่ายๆวันนี้
<laughs>
ถ้าเจ้าที่ทำถูกทำไปเลยครับ
ใช่
ทำไมต้องจีบเร็วขนาดนี้ต้องปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มไปเลย
ครับ
แล้วที่สำคัญนะครับ หัวหน้าชุดหรือพวกผู้คุมด่านไม่อยู่ครับ ไม่อยู่
ไม่อยู่เราไม่รู้ว่าแอบอ้างหรือเปล่า
ครับ
ครับแต่เราไปนี่เราไม่เจอนะครับเจอแต่ชื่อที่อยู่ที่ป้ายแต่ตัวคนนะไม่เจอ
ครับ แล้วป้ายก็ไม่ได้บอกว่าเป็นจุดตรวจอะไรนะครับบอกว่าเป็นจุดตรวจเฉยๆครับ
ใช่ ครับ
ไม่ได้บอกว่าเป็นเป่าแอลกอฮอล์หรือกวดขันวินัยจราจร หรือว่าเป็น หายาเสพติด
อืม
ซึ่งพวกนี้เราไม่ มันเป็นร้องวินัยเราไม่เอาเราอาญา
ครับ
ซึ่งวันนี้เรา ตามที่เห็นแหละตามที่เห็นตามที่ในไลฟ์สดอันนี้เราไม่ได้ปรักปรำเจ้าหน้าที่นะ
ครับ
ไลฟ์สดประชาชนบอกเอง บอกเองครับ
หืม
ปลดแล้วปลดเครื่องปั๊บแล้วออก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขับเสพเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเขาไม่มีอำนาจขนาดนั้น
เอาพูดถึงตอนนี้เลยการเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้คือไปตรวจเบื้องต้นที่โรงพยาบาลนะย้ำนะครับก็คือการตรวจเบื้องต้นที่โรงพยาบาล
ครับ
ก็คือการตรวจเบื้องต้นที่ข้างถนนอันเดียวกันวิธีการตรวจอันเดียวกันแต่ใช้ชื่อโรงพยาบาลอ้างในการตรวจเพื่อเพิ่มน้ำหนักแต่ตอนนี้การตรวจเบื้องต้นจะส่งตัว คุมขัง นะครับจะส่งตัวคุมขังนะ ระเบียบเขาไม่ได้ให้ทำอย่างนั้นนะครับเพราะการตรวจเบื้องต้นไม่สามารถใช้จับกุมคุมขังได้ จนกว่าจะมีผลการคัดแยกสารจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์มายืนยัน ถึงจะ จับกุมคุมขังได้แต่ตำรวจหมวกทองสภ.เมืองนครปฐมตอนนี้กำลังใช้อำนาจนะครับ ใช้อำนาจในการจับกุมคุมขังโดยใช้ผลการตรวจเบื้องต้นนะครับตอนนี้กำลังทำอยู่เมื่อกี้นำตัวไปฝากขังแล้วหนึ่งคน
อาจจะใช้วิธีการปฏิบัติเดิมๆไม่ว่ามีอำนาจในการควบคุมตัว 48 ชั่วโมง แต่ว่า อำนาจในการควบคุมตัว 48 ชั่วโมงนี้มัน ผมก็ ไม่ชัดเจนใน ระเบียบของเจ้าหน้าที่ ว่าตอนนี้เขาจับกุมในขับเสพแล้วเขาจะนำตัวไปขยายผลต่อไหม ถามว่าถ้าเขามีบัตรป.2 น่ะเขาทำได้นะ ทำได้ในการควบคุมตัวไว้48 ชั่วโมงในการขยายผลว่า คุณไปซื้อยาเสพติดมาจากใครที่ไหนอย่างไร อันนี้ทำได้นะแต่ถ้า มันต้องมีบัตรป.2 นะถึงจะทำได้นะ ส่วนตรงนี้เราไม่ สามารถที่จะยืนยันได้ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ มีอำนาจจริงหรือเปล่าแต่ถ้าอยู่ในที่เกิดเหตุผมสามารถการันตีได้เลยว่า เจ้าหน้าที่ ไม่มีอำนาจครับในการตรวจฉี่ครับ
แต่ตอนนี้กระบวนการเริ่มไม่เป็นไปตามระเบียบ
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้ไปตรวจเบื้องต้นที่โรงพยาบาลมาเหมือนกันนะครับพอมาถึงโรงพักตอนนี้จะทำบันทึก จับกุมเข้าห้องขังตอนนี้เนี่ยตอนนี้กำลังพากันเดินเข้าห้องขังนะครับ ซึ่งผมก็มองว่า มันไม่น่าใช่
มันผิดกับพรบยาเสพติดนะครับที่เขาเป็นกฎหมายใหม่นะ
ใช่ ครับ
ที่ว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วย อันนี้ผิดจริงก็ผิดไปเลยแต่ว่าถ้าเอาไป ใช้อำนาจหน้าที่ตรงนี้นะผมก็ยัง50-50อยู่นะ ว่าเจ้าหน้าที่เขา กระทำได้ไหมแต่ถ้าตามที่เราได้อ่านตัวบทกฎหมายข้อเดียวกันนะว่าหลังจากที่ไปโรงพยาบาลมาแล้วถ้ามีสารก็ทำบันทึกแล้วปล่อยตัวกลับบ้าน แล้วก็ส่งปัสสาวะนี้ไปคัดแยกสารอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ
ครับ
ถึงจะการันตีได้ อย่างเช่นตัวผมก็สุ่มเสี่ยงนะเพราะผมไม่สบายเมื่อผมไม่สบายนี้ ผมกินยาพารากินยาแก้ไข้หรืออะไรเนี่ยเวลาไปตรวจถ้าผมเป็นฉี่มาแล้วมันเป็น ฉี่สีม่วงเหรอครับ ผมก็กลายเป็นผู้
แพะ
มีเมทเอมตามีนเลยเหรอครับ
เป็นแพะไปทั้งที่เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
ครับ มันต้องไปคัดแยกสารก่อน
ใช่ แต่ที่นี่ใช้ผลการตรวจเบื้องต้นในการดำเนินคดีตอนนี้จับกุมไปแล้ว1 คนเลยเข้าห้องขังไว้แล้ว1 คนเมื่อกี้ ก็รอดูว่าขั้นตอนการปฏิบัติของ ตำรวจสภ.เมืองนครปฐมนะเขาจะทำ ตามระเบียบที่เรารู้ไหมหรือว่าเขาจะทำตามที่ เขาเคยทำนะครับเพราะที่เป็นผ่านมาก็มีเรื่องร้องเรียนมาที่เพจ เกรียงไกรไทยอ่อนเพจนรกดันเถื่อนเยอะเกี่ยวกับการตั้งจุดตรวจของหมวดพรนะครับซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเขาตั้งจุดตรวจเยี่ยวแล้วเขาดำเนินการอะไรต่อมันไม่เคยมีใครนำเสนอ
อืม ครับ ครับ
วันนี้เราได้มีโอกาสมานะครับเราก็มาดูวิธีการปฏิบัติของพวกเขาและเราก็เห็นแล้วว่า โรงพยาบาลนครปฐมก็ตรวจฉี่เบื้องต้นเหมือนกันไม่มีเครื่องคัดแยกสารนะครับไม่มีนะครับ
ครับมันต้องมีอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์อย่างเดียว
แต่เขาใช้โรงพยาบาลเป็นข้ออ้าง เพื่อให้มีน้ำหนักก็คือชื่อของโรงพยาบาล ยืนยันผลว่าการตรวจเบื้องต้น คือไม่ผ่าน ก็คือผลเป็นบวกนั่นเอง แล้วเขาก็เอาผลนั่นแหละมาดำเนินการกับผู้ต้องสงสัยเพราะตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ เพราะ
ครับ
ฉี่ที่เจอเนี่ยมันไม่ได้ถูกคัดแยกว่ามีปริมาณเมทแอมเฟตามีนในฉี่กี่ไมโครกรัมกี่ไมครอนมันไม่มี มันก็คือม่วงก็คือม่วงนั่นแหละแต่เราไม่รู้ว่าม่วงด้วยสาเหตุอะไร แต่เขาเอาผลนั้นมายืนยันเนาะ
ครับวันนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับในการทำงานในเชิงรุก
อืม
ตามที่ได้รับมอบหมายมานะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่ง ที่เป็น ข้อพิรุธหรือข้อสงสัยให้เรามาดำเนินการ ร้องทุกข์กล่าวโทษคือเจ้าหน้าที่กระหือรือที่จะเก็บแล้วก็ไปออกจากพื้นที่
ใช่
ทิ้งรถไว้ด้วย
ทิ้งรถทิ้งผู้ต้องหา
ครับ
เต็มท้ายกระบะไม่มีตำรวจควบคุมสักคนหนีหมดเลยนะครับและประเด็นอีกคันนึงก็คือมีรถ Ford Everest กระจกดำมืดเลยจอดอยู่ในป่า เราพยายามเคาะถามแล้วว่าคนขับคือใครหน้าตาเป็นยังไงไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยขับรถเบียดเราออกมาเลยนะครับ ทิ้งผู้ต้องหาไว้ในป่าเต็มรถกระบะเลยไม่มีคนคุมไม่มีคนดูแล และถามว่าพฤติกรรมแบบนี้มันทำให้เราสงสัยไหม ประชาชนทั่วไปก็สงสัยนะ
ประกอบกับการที่ผู้เสียหายที่เขาโดนตรวจฉี่แล้วก็ผู้ปกครองเขา
ครับ
ได้พูดผ่านในไลฟ์สด นะครับอันนี้เปิดไปดูในไลฟ์สดด้วยเขาว่าอะไรนะ เอา 50,000 เหรอ
ใช่เอา50,000
เรียกรับ 50,000 นะ
ครับคนละ50,000นะ
ครับแต่เขามี 5,000
ไม่เอา
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เอาอันนี้พูดตามไลฟ์สดนะเราไม่ได้ปากความ
ใช่
ใครนะไม่ได้ หรือว่าใส่ร้ายเจ้าหน้าที่นะอันนี้เป็นสิ่งที่เจ้าทุกข์เขาพูดเอง
ครับ
แล้วเราจึงเชื่อว่า น่าจะเป็นการกระทำผิดเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่อยู่ในจุดนั้น ออกมาเลยครับเห็นกล้องแล้วก็ออกมาตามที่ปรากฏในคลิป ฉะนั้นจึงทำให้เรา
ทิ้ง
วิเคราะห์แล้วว่าไม่ถูกต้องแน่นอนเมื่อไม่ถูกต้องแล้วเราก็มา แจ้งความ
ครับ
เพราะว่าสภ.นครปฐมนี้ ถามว่าถ้ามาคนเดียวนี้เสร็จแน่นอนครับ
เอาไม่อยู่เพราะว่า
เอาเขาไม่อยู่ครับ
นครปฐมนี่ตำรวจเก่งนะครับตำรวจเก่งมากนะครับ
ครับ
ล่าสุดนี่ถึงขนาดล็อกคอเลยนะครับถึงขนาดล็อกคอเลยนะ แล้วก็ชี้หน้าห้ามเฮ้ยห้ามเข้าไปตรงตัวชีนะครับล็อกคอคนที่จะเข้าไปดูนะครับ
เฮ้ยในดาบซื้อลอตเตอรี่เป็นเล่มเลยเหรอ
เรา ก็เลยวันนี้นะครับเราก็เลยมาในนามของว่าที่สมาคมนักรบด่านเถื่อน มาพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่า
ไม่ใช่ว่าเราจะอยากมานะครับพี่แจ็คแต่ว่าเป็นพี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนและคนที่อยู่ในพื้นที่
นี่
ร้องไปที่เพจนะครับ ไม่ใช่อยู่เฉยๆพวกผมจะมานะ
พวกผมเก็บข้อมูลนี่โอ้จะเป็นปีแล้วนะครับ พวกผมเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสภ.เมืองนครปฐมเนี่ยตั้งด่านตรวจฉี่จะเป็นปีแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งเก็บข้อมูลเมื่อวันสองวันนี้ไม่ใช่นะครับ ย้อนไปดูคลิปในเพจได้เลย
แล้ว ไม่ใช่อาสาด้วยนะ
เป็นปีแล้วครับที่สภ.เมืองนครปฐมโดยเฉพาะหมวกทองเนี่ย
ตำรวจไม่ใช่อาสานะ
ตั้งด่านตรวจฉี่นะครับจุดหลักๆก็มีอยู่ที่ปฐมอโศก
ติดพูดกลางด่านเลย
ไปทางบ้านแพ้วนะครับ หน้า เขาเรียกว่าอะไรศูนย์อะไรนะ อีกที่หนึ่งอันนั้นที่หลักนะครับแล้วก็ที่นี้ก็อีกที่หลักอีกที่หนึ่งเขาจะมีจุดประจำของเขานะครับแต่ละที่แต่ละที่นี่สถานที่จะมืดไม่มีกล้องไม่มีแสงสว่าง ซึ่งมันเหมาะต่อการแอบตรวจฉี่ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยครับที่พรบป้องกันการทรมานและอุ้มหายเนี่ย มันมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนกุมภา
อันนี้เก็บ ไว้ดีกว่าพี่อันนี้เก็บ
เดือนกุมภา
ไว้ดีกว่าอันนี้เก็บไว้เพราะว่ามันจะอยู่ในกระบวนการของเราต่อไปอยู่ครับ
ก็คือพูดถึงว่าถ้าตำรวจใส่ใจในระเบียบใส่ใจในคำสั่งเขาต้องทำแบบเปิดเผยตรวจสอบได้
นี่ผมบอกให้ว่าเปิดผมไม่มี
ครับ
วันนี้ก็ต้อง
จริง
ขอบคุณสมาชิกทุกๆคนนะครับให้ดูหน้าตาสมาชิก
ครับ
นี่ พากันนั่งสล้อนอยู่อันนี้เป็นห้องปราบปรามนะครับหมวกทอง อันนี้เป็นที่แจ้งความ ของโรงพักสภ.เมืองนครปฐม อันนี้สมาชิกที่ไกลกิน แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ
ก็แบ่งหน้าที่กันนะครับวันนี้ก็ในส่วนของผมก็ เมื่อไปดูสภาพ สถานการณ์จริง ก็มองแล้วว่าผิดแน่นอนผิดก็มาแจ้งความเลยครับแล้วก็ส่วนทีมพี่แจ็คนี้ก็จะไปที่โรงพยาบาล พี่แจ็คไปที่โรงพยาบาลเจอไหม
ไม่เจอพยา
ไม่เจอเจ้าความว่างเปล่า
บาลบอกว่าไม่มีพามาส่งสักคน
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกในไลฟ์สดด้วยนะครับว่าจะพาไปโรงพยาบาลครับ
ใช่ แต่เราปล่อยให้ตำรวจมาก่อนตั้งนานนะ แล้วเราก็ขี่รถตามมานะครับแต่ไปโรงพยาบาลก็ไม่เจอไปนั่งอยู่รออยู่โรงพยาบาลก็ไม่เจอ
ไปโรงพยาบาลเลยมันก็ผิดระเบียบไงก็เขารู้ว่าตามมามันก็เลยรีบเข้าระบบเลย
สุดท้ายแล้วพวกเราก็แยกย้ายทีมนะครับมีทีมนึงอยู่ที่เกิดเหตุ
ทีมพี่หนุ่มสารายาจะอยู่
อันนี้ standby รอที่เกิดเหตุ
ดูรถดูรถครับ
เพราะว่ามีตำรวจทิ้งรถไว้หนึ่งคันนะครับ
ครับ
ทิ้งรถไว้ในป่าหนึ่งคัน โดยไม่กล้าไปขับเพราะอะไรไหมครับเพราะรถคันนั้นเป็นรถส่วนบุคคล แล้วไม่ติดแผ่นป้ายแสดงเสียภาษีแต่เป็นรถที่เอาไปบรรทุกผู้ต้องหาเต็มท้ายกระบะแล้วก็ทิ้งไว้อยู่ในป่า ไม่มีใครกล้าไปขับรถคันนั้นออกมาก็เลยให้พี่หนุ่มกับทีมงานรอ standby อยู่ที่ จุดตรวจนะครับเฝ้ารถคันนั้น แล้วก็ทีมของเหมาเหมานะครับเดินทางตามมาที่โรงพักเพราะว่า ตอนที่เราไปที่เกิดเหตุเนี่ย มีตำรวจ2ชุดนะครับชุดแรก ขับรถกระบะทำผู้ต้องหาออกมาเต็มท้ายกระบะเลย สันนิษฐานว่าเขาบอกว่าจะพาไปโรงพัก1คันและอีก1คันบอกว่าจะพาไปโรงพยาบาลนะครับเราก็เลยแยกทีม ผมไปที่โรงพยาบาลเหมาเหมามาที่โรงพักนะครับ เราตอนมาเหมามาถึงนี่เห็นไหมเห็นผู้ต้องหาไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่เห็น ทั้งที่เราตามมาทีหลังนะครับตามมาทีหลังเกือบ 10-20 นาทีได้ แต่ไม่เจอนะครับผมไปที่โรงพยาบาลก็ไม่เจอ สุดท้ายแล้ว ไม่รู้พากันมาจากไหน ทั้งที่วิ่งเส้นเดียวกันนะแต่ตำรวจเขาออกมาก่อน
ออกมาก่อนนานแล้ว
หนีออกมาก่อนนะครับ หนีออกมาก่อนพวกผมตั้งนานแต่ไม่ถึงโรงพักสักทีไม่รู้ไปไหน จนเหมาเหมาดำเนินการแจ้งความนี่ครับ อันนี้ปจว. แจ้งความไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับเคสนี้
ครับเราแจ้งใครเราแจ้งคนที่อยู่ในป้ายนะครับเป็นผู้ควบคุมด่านเป็นระดับพันตำรวจโท
ครับ
ส่วน ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ปฏิบัติหน้าที่วันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เราก็จะให้พี่หนุ่มสารยานะที่อยู่พื้นที่มาทำหนังสือขอข้อมูลข่าวสารว่า วันนี้ เจ้าหน้าที่ที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่
มีใครบ้าง
มีใครบ้างชื่ออะไร ได้รับอนุญาตถูกต้องไหม
ใช่ มีหนังสือขออนุญาตตั้งจุดตรวจถูกต้องไหม ผู้บังคับการได้อนุมัติจริงไหมนะครับแล้ว ปกติแล้วเนี่ย การจะว14ได้เนี่ยมันจะต้องตามเวลาในการขอใช่ไหม
ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าวันนี้ที่เราลงไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะเราลงไปไม่ถึง5 นาทีทุกอย่างหายเกลี้ยงนะครับ
คือไม่ว14แน่นอนเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขาตั้งเวลานี้ เขาตั้งเวลานี้แล้วเรามายังไม่ถึง1ชั่วโมงนะเขาตั้งยังไม่ถึง1ชั่วโมงจะว14เลยไม่ได้เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่า
ใช่
เรารู้แล้วเขาตั้งอยู่พิกัดนี้ ใครบอกล่ะครับก็ประชาชนเนี่ยบอก ชาวบ้านที่อยู่จังหวัดนครปฐมเนี่ยครับบอกว่าเขาบอกว่าไม่ไหว
เขาเจอบ่อย เจอเกือบทุกวันนะครับ เขาเจอบ่อยจนเขาทำอะไรไม่ได้ สังเกตหลายๆคลิปที่หลุดออกไปโดยประชาชนถ่ายเนี่ย จะถูกข่มขู่นะครับจะถูกข่มขู่จะถูกห้ามนู่นนี่นั่นเอ้ยห้ามถ่ายห้ามไลฟ์ ถ้าถ่ายถ้าไลฟ์เดี๋ยวจะมีปัญหานู่นนี่นั่นนะครับนี่ถึงบอกว่าตำรวจที่เนี่ยเก่ง เก่งกับประชาชน
มาคนเดียวไม่ได้เพราะว่า
ใช่
ทั้งชุดนะครับประมาณ10นายขึ้นอ่ะ10นายขึ้นแล้วสองฝั่งนะผมว่าน่าจะ
ใช่ครับ โอ้เกือบ 20ได้
เกือบ 20ได้นะสองฝั่งนะครับ
ฝั่งเดียวนี่10คนแต่ไอ้ฝั่งตรงข้ามที่อยู่ในป่าช้าเมื่อกี้เนี่ยโอ้ไม่รู้กี่คนนะครับ แต่พอเราลงฝั่งนี้ปุ๊บฝั่งนู้นแตกฮือเลย ทิ้งแม้กระทั่งผู้ต้องหาซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดวิสัย นะ การที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะต้องควบคุมผู้ต้องหาตลอดเวลานะครับไม่ใช่ว่าพอเจอกล้องแล้วแตกหายหมดผู้ต้องหาช่างมัน ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดเขาหนีไปล่ะทำยังไงใช่ไหม
ก็ตำรวจหนีเองนะ
แต่ทีเนี้ยตำรวจหนี
ตำรวจหนีเองครับวันนี้ตำรวจหนีเองวันนี้
<laughs> น่าแปลก
แล้วก็ ไม่เป็นมวยล้มต้มคนดูแน่นอนครับเพราะว่าสมาชิกของพวกเรานะครับหรือว่าพี่ๆน้องๆครับได้บริจาคผ้าป่ามาทำตรงนี้นะ
ใช่
ผมก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
เป็นอย่างสูงมากที่ ถึงท่านจะมาไม่ได้แต่ท่านก็ยังมีน้ำใจครับส่ง ค่าน้ำ ค่ารถค่าอะไรมาช่วยกันครับ
ครับ
เพราะว่าของพวกเราเป็นระดับรากหญ้าเราไม่มีนายทุนเราไม่มีอะไร เรามีแค่ใจ แล้วก็ความรู้นะความรู้ก็สำคัญเรามีความรู้ความรู้จากไหนจากการศึกษาเอง
ครับ
ใครจะมองว่าความรู้จาก Google อะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขาไม่เป็นไรแต่ความรู้ของพวกเราเราก็มาชนแบบนี้ได้
ครับ
ไม่อายครับไม่ทำให้อายแน่นอน
ครับ ก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องเราร่วมทอดผ้าป่ามานะครับ รับรองผ้าป่ากองนี้นะครับจะทำประโยชน์ให้ได้สูงสุดนะครับ แล้วก็ประชาชนที่ เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะครับโดยเฉพาะบางพื้นที่ที่มีการตั้งด่านตรวจฉี่บ่อยๆเนี่ย ที่ไหนก็ตามนะครับ แจ้งมาได้ที่ว่าที่สมาคมนักรบด่านเถื่อนหรือเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับเราจะเก็บเป็นข้อมูลถ้าชัวร์จริงๆเราจะตั้งกองผ้าป่าไปเยี่ยม ทุกสภ.ทุกสน.ในประเทศไทยที่ขยันตั้งด่านตรวจฉี่นะครับ เพราะในระเบียบที่เรารู้การตั้งจุดตรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีแค่3อย่าง นะครับจุดกวดขันวินัยจราจร จุดเป่าแอลกอฮอล์จุดป้องกันอาชญากรรมจุดตรวจยาเสพติดมีแค่นั้นเราไม่เคยเห็นคำสั่งที่ไหนบอกว่าให้ตำรวจไปตั้งด่านตรวจฉี่ไม่มีนะครับและผมก็เชื่อมั่นว่าระดับผู้การคงจะไม่อนุมัติให้ตำรวจขออนุญาตตั้งด่านตรวจฉี่แน่นอนนะครับ ผมก็ไม่ กล้าการันตีเลยยังไงก็ไม่กล้า
ก็ขอทำความเข้าใจกับพี่น้องแล้วก็คนที่รับชม ไลฟ์สดในคลิปนี้นะครับว่า เราไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะปกป้องผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย นะครับย้ำนะครับเราไม่ได้ปกป้องพวกขี้ยาหรืออะไรตามที่หลายๆคนเข้าใจนะ เราปกป้อง สิทธิ์ ของเราเองสิทธิ์ของเราที่ เคยได้ยินไหมครับว่า แม่งซวยจริงวันนี้ โดนละ ซวยจังเลยวันนี้ ผมไม่ได้เสพนะไม่สีม่วงนี่เห็นไหมสีม่วงนี่ไม่ได้เสพได้ไง ไม่ได้คุณเสพ ถ้าวันหนึ่ง ลูกหลานหรือพี่น้องคุณเจอคุณจะรู้สึกเลยว่า มันต้องออกมา มันต้องออกมา ทำไมเราถึงออกมาเราไปเลยจับเลยให้ตำรวจจับเลยที่ยาจับให้หมดเลยแต่ถามว่าการตั้งจุด ตรวจ ยาเสพติดนี้แล้วมาตรวจฉี่นี่ยาเสพติดมันลดลงไหม มันลดลงไหมครับ
ถ้าทำตามระเบียบแบบแผนจริงๆนะผมว่ามันลดลงนะก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดตรวจผู้เสพ มันก็จะมีการขยายผลถึงผู้ค้าใช่ไหมครับผู้ค้ารายย่อยผู้ค้ากลางผู้ค้ารายใหญ่มันจะมีการขยายผลถ้าทำจริงๆนะแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะจบลงที่ การเจรจา ก็คือเจรจาอะไรกันไม่รู้แต่มันจะจบตรงนั้นมันไม่มีการขยายผล
ขอเอาคำพูดของ ครูใหญ่ไหมที่ออกไปปราศัยของพรรคก้าวไกลน่ะก่อนการเลือกตั้งครูใหญ่ก็จะไปพูดทำนองว่า ยานี้เอามาจากไหนเอาไปคนเสพคนนี้ซื้อไปเสพแล้ว คนขายเนี่ยไปบอกลูกพี่มาจับคนเสพ แล้วเอาไปเปิดแอร์เย็นๆนั่งแล้วก็บอกว่า พี่ต้องการช่วยนะให้เอาเงินเอาทองมาให้พี่สงสารนะพี่ก็ปล่อยไปนะ ต้องไปฟังที่ครูใหญ่พูดนะมันจริงนะมันจริงจริงนะครับ
แล้วที่ ท่านชูวิทย์บอกว่าการตั้งจุดตรวจเนี่ย ถ้าเป็นฉี่เนี่ยขั้นต่ำเท่าไหร่นะ 20,000
ครับ
ถ้าเป็นฉี่ขั้นต่ำ 20,000 อันนี้ผมว่าจริงนะตามประสบการณ์เนี่ยผมว่าจริงนะครับ แ
เอาตามที่เขาเล่าดีกว่าวันนี้ตามที่เขาเล่าเลยไม่ต้องประสบการณ์ครับตามคลิปเลยวันนี้
ต่วันนี้มันไม่ใช่ 20,000 นะดิวันนี้มัน
50,000
50,000 มันเกินเป้าที่เชิญชูวิทย์พูดไว้นะชูวิทย์พูดไว้ 20,000 แต่วันนี้ 50,000 ซึ่งคนที่เรียกเนี่ยเป็นตำรวจสภ.เมืองนครปฐม
อันนี้เราไม่ได้พูดเองนะมันมีไลฟ์สดนะมีคนพูดนะ
มันเกินเป้า ครับ คนที่เขาโดนตรวจแล้วเขานั่งอยู่ท้ายกระบะแต่เราไปปุ๊บตำรวจหนีหมดทิ้งผู้ต้องหาไว้ท้ายกระบะเราเลยมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคนที่นั่งอยู่ท้ายกระบะนะครับ
เอาแบบ เดี๋ยวเรากำลังจะคุยกันหลังจากจบไลฟ์นี้นะเอาแบบสะใจนะผมแจ้งหนึ่ง พี่แจ็ค พี่เล็ก พี่ไกลถิ่นพี่สนั่นอย่างเนี้ย ไปแจ้งคนละหนึ่งคนละหนึ่งเลยถ้ารวมกันเป็น10เนี่ย ส่งเรื่องเข้ากองปราบหรือหาผู้การได้เลยนะ วันนี้นะ
ครับ
เราจะเอาแบบสะใจเลยก็ได้ หนึ่งต่างคนต่างกรรมต่างวาระนะครับ10คนก็10กรรมนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้ดีไหมครับ
หลัง ที่ล้างรถแล้วขวดเนี่ยผมก็ไปล้าง
เดี๋ยวให้ สมาชิกนี่ ที่ดูตรงนี้คอมเมนต์มาว่าเราจะเอาแบบนี้ไหม
อืม
หนึ่งคน
น้ำ
หนึ่งคดีต่างคนต่าง
น้ำยาแล้วก็ใช้นี่ปัด
กรรมว่าไงครับ มา10คนก็10กรรมเลยนะ
ฉลาดนะมึงเนี่ย
ถ้าเห็นด้วยก็ตอบมาครับ
ครับ
แสดงความคิดเห็นมาได้เลย
ก็วันนี้ นี่ก็ ตีหนึ่งครึ่งแล้วเฮ้ยเที่ยงคืนครึ่ง
ก็ช่วงเช้าเราพี่แจ็คไปที่สำโรงตาม ที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์เกรียงไกรครับพี่แจ็คไปสำโรงผมไปบางสีเมือง
ครับ
ไปบางสีเมืองแล้วก็ไปเจอกันแล้วกลับมาแล้วก็มาวางแผนกันอยู่ที่ นครปฐม ฉะเชิงเทราไปไม่ได้ครับ
ภารกิจยาว
ครับมันยาว
ภารกิจเยอะจัด ทีมงานก็ตอนนี้ก็ เอกเขนกแล้วนอนกันเหนื่อยแล้ว <laughs> เพราะมันเที่ยงคืนครึ่งแล้วจะตีหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะรอดู ความคืบหน้าอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวจะ แบ่งปันบรรยากาศอีกทีนึง ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่หน้า ห้องกองปราบ หน้าห้องปราบปราม
งานสายปอเลย
นี่ครับนี่ ในห้องนี้แหละครับนี่ในห้องนี้นี่ห้องนี้ ที่พาผู้ต้องหาเข้าไปข้างในนะ เต็มห้องแล้วตอนนี้นะครับ
ค่อยๆทยอยกันออกมาแล้วล่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาแล้วก็หลายๆคนคอยติดตามนี่เที่ยงคืนครึ่งแล้วยังมีคนดู100 กว่าคนอยู่ไม่ธรรมดา
มีเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยผมว่า
<laughs> น่าจะดูอยู่ <laughs> ก็นี่นะ ของขวัญนะครับของขวัญที่มอบให้วันนี้ ไม่แน่อาจจะมีอีกหลายโรงพักนะครับเพราะว่ามันสามารถแจ้งความนอกพื้นที่ได้นะ
ครับ
แจ้งความที่ไหนก็ได้นะครับแต่เรื่องมันก็จะถูกส่งมาที่นี่ที่เดียว รอลุ้นเอาว่าจะกี่คดีนะครับต่างกรรมต่างวาระ
ครับ
นะครับอยากเก่งแต่ยัดข้อหาให้ประชาชน ประชาชนบางคนเขาไม่สู้พวกคุณก็ได้ใจ แต่พวกผม ถ้าได้สู้แล้ว สู้ขาดคานะครับ ตามคติที่ว่ามวยดีตี 4 5มวยขี้ข้าตี 1 2 3เริ่มต้นให้พวกท่านทำไปก่อนเลย ที่เหลือเดี๋ยวพวกผมเล่นตามหลังนะครับ ไม่ได้เก่งแต่ไม่ได้กลัวสำหรับตำรวจชั่วๆทุกคนตำรวจดีๆเราเป็นกำลังใจให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับเราอยากให้ตำรวจ ที่ คิดผิดหลงผิดกลับเนื้อกลับตัวเป็นตำรวจที่ดีกับประชาชนเนาะ โอเคคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้นะครับหมอครับสวัสดีครับ